สนับสนุนโดย บริษัท TPI โพลีน พาวเวอร์ จำกัด มหาชน พลังงานทดแทนสะอาดและสีเขียว Clean and Green Renewable Energy
ดินดี รากกระจาย ขยายลำต้น ด้วยปุ๋ยอินทรีย์เม็ดถ้ำค้างคาวตา TPI อุดมไปด้วยจุลินทรีย์และธาตุอาหาร ที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชทุกชนิด ช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับพืช และปริมาณไส้เดือนในดิน
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการเปิดโลก TPI ในแบบฉบับ TPI ชีวอินทรีย์กับผมวัฒนาสิทธิคำรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะครับ อีกเช่นเคยครับ วันนี้เราก็มีเกร็ดความรู้นะครับ หลากหลายมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืชชนิดต่างๆนะครับ หรือว่าการเลี้ยงสัตว์นะครับ เกี่ยวกับการใช้ปุ๋ยพืชนะครับ แล้วก็การใช้ สินค้าสำหรับสัตว์ต่างๆนะครับ วันนี้เราก็ได้มีเกร็ดความรู้มาฝากคุณผู้ชมทางบ้านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณพิมพรศพเลิกนะครับ ที่อยู่ในรายการวันนี้จะได้เป็นผู้ให้ความรู้เราในวันนี้สวัสดีคุณพิมพรครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าหลายๆเทปที่ผ่านมานะครับ ที่เราได้มาให้ความรู้ต่างๆนะครับ
ค่ะ
อย่างเทปที่แล้วก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงไก่นะครับการเลี้ยงไก่เนื้อนะครับ
เรื่องไก่ใช่ ค่ะ
วันนี้ก็เป็นความรู้เกี่ยวกับ พืชชนิดไหนครับ ที่ได้เอามาให้เกษตรกรทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้
ค่ะ วันนี้ก็จะได้มานำเสนอในส่วนของการปลูกผักนะคะ
ครับ
ผักอินทรีย์ค่ะ
เป็นผักอินทรีย์ อันนี้บอกได้ไหมครับว่าเป็นผักชนิดไหน
อ่า ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกผักปรุงเป็นพวกผักสลัด green oak red oak อะไรพวกเนี้ยค่ะค่ะ
ครับผมเป็นผัก green oak red oak นะครับ เราก็จะได้เห็นแต่ปลูกนะครับ วิธีที่อยู่ใน คอนโดหรือว่าอยู่ในไฮโดรโปนิกนะครับ
ระบบอ่าใช่ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
แต่วันนี้ที่เราได้มาให้ความรู้เนี่ยจะอาจจะแปลกแตกต่างในสักนิดหนึ่งเพราะว่า
อ่า
จะปลูกในดินนะครับ
จะปลูกทางดินใช่ค่ะ
จะปลูกทางดินนะครับ ผักพวก green oak red oak เนี่ยแล้วก็พวก ผักกินใบต่างๆเนี่ย
ใช่
ส่วนมากก็จะปลูกที่ไฮโดรกันนะครับ ปลูกกับน้ำนะครับ วันนี้เราก็ พิเศษนิดนึงการใช้ปุ๋ย TPI กับการปลูกพืชสลัดนะครับ
ค่ะ
เอ่อแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยคุณลูกค้าเนี่ยจะอยู่ที่จังหวัดไหนครับ
อ่าอันนี้เกษตรกรจะอยู่ทางจังหวัดพิษณุโลกค่ะ ใช
พิษณุโลกนะครั่บ
ค่ะ
อันนี้เนี่ยลูกค้า ติดต่อเราทางไหนผู้แทนขายเข้าไปแนะนำหรือว่าโซเชียลหรือว่ายังไงครับอันนี้อธิบายพอสังเขปนิดนึง
ค่ะอันนี้ก็แรกเริ่มเดิมทีก็คือทางลูกค้าได้ติดต่อเข้ามานะคะเพราะว่าแต่ก่อนที่แกจะมีการปลูกผักอะค่ะแกก็ได้มีการเอ่อค้นหาข้อมูลข่าวสารว่าจะใช้ปุ๋ยหรือเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักหรือยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ทางทางเกษตรกรเองเนาะก็ได้มีการลองผิดลองถูก
ครับ
ก็คือขั้นแรกที่ยังไม่ได้ใช้ของ TPI ยังไม่รู้จักเขาก็มีการใช้ในส่วนของปุ๋ยขี้วัวเป็นพวกขี้วัวขี้ไก่ขี้หมูอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับก็คือ
อ่า
ใช้ปุ๋ยคอก
ใช่ ทีเนี้ยเวลาเขาผสมดินหรือใช้ในพวกขี้หมูขี้ไก่อย่างเงี้ยค่ะขี้วัวเนี่ยผสมคลุกเคล้าไปในวัสดุปลูกพอเนี้ยปลูกผักไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะเกิดปัญหาขึ้น
ครับ
อ่าเดี๋ยวจะมาลองรับฟังรับชมดูนะว่าจะเกิดปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอันนั้นก็จะเป็นเป็นปัญหาเดี๋ยวเราก็จะ
ค่ะ ใช่
มีให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้ชมกันนะครับสำหรับปัญหาว่าจะอธิบายไปเลยว่าปัญหานี้แก้ยังไงนะครับใช้ปุ๋ยชนิดไหนถึงจะหายนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะค่ะ
เอ่อลูกค้าเปิดใจเลยไหมครับหลังจากที่เราได้ได้แนะนำไปหลังจากที่โทรเข้ามา
อ่าหลังจากที่แนะนำไปเนาะวิธีการแก้ปัญหาโดยการใช้ผลิตภัณฑ์ของตัว TPI อย่างเงี้ยค่ะแก้ปัญหาในส่วนที่เขาประสบปัญหาอยู่ในตอนนั้นก็คือลูกค้าก็ขอบคุณเลยอะค่ะจากผักที่ไม่โตเลยอะค่ะก็ตอนนี้ก็เจริญเติบโตดีขายได้ราคาอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ครับ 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 อายุการปลูกเนี่ยเอ่อสั้นน้อยแตกต่างกันไหมครับสำหรับไฮโดรกับดิทางดินแล้วก็ทางน้ำ
อ่า อ่าพวกผักสลัดอย่างเงี้ยค่ะการเก็บเกี่ยวอายุก็จะประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วันโดยเฉลี่ยของผักนะคะ
อืมก็ก็จะสามารถเก็บเกี่ยวได้แล้วนะครับ
ใช่ เป็นผักอายุสั้นค่ะ
ครับผมเบื้องต้นเนี่ยการเตรียมดินเนี่ยเราใช้สินค้า TPI แบบไหนบ้างตัวไหนบ้างสินค้าอันนี้แนะนำไปทีละตัวเลยครับ
อ่าในส่วนของการเตรียมดินอันนี้จะพูดเรื่องปัญหาก่อนไหมคะ
ครับผม
อ่าอันนี้ทางลูกค้าที่ประสบปัญหาก็คืออ่าก็คือเขาใช้ในส่วนของขี้วัวนะเอามาผสมคลุกเคล้ากับวัสดุปลูกวัสดุปลูกก็จะมีดินมีแกลบมีขุยมะพร้าวอะค่ะก็คือจะใช้ขี้วัวเนี่ยผสมเวลาผสมแล้วอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะเอาเขาปลูกเป็นดินเนาะเป็นแปลงเวลาผสมก็คลุกดินไปเลยทั่วแปลงอะค่ะหลังจากที่มีการเอ่อนำผักลงไปปลูกอย่างเงี้ยค่ะพบว่าผักเนี่ยเกิดปัญหาโรครากเน่าโคนเน่าเป็นเชื้อรานะคะ
ครับ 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 อืม ก็คือไม่โตเลย
ที่อ่าไม่โตทีเนี้ยทาง TPI ก็เลยได้เข้าไปในการตรวจวัดสภาพดินของเราจะมีเครื่องมืออุปกรณ์ในการตรวจวัดสภาพดินเนาะ
ครับ ตอนนั้น เอ่อ พี เอช ดินเท่าไหร่ครับ
ใช่โอ้อยู่ที่สามค่ะ
สามแสดงว่าดินเป็นกรดจัดมากเลย
แสดงว่าดินเป็นกรดกรดจัดมากอันนี้เราก็เข้าไปสืบสืบถามข้อมูลก็คือเขาใช้ตัวขี้วัว
ครับผม
ซึ่งตัวขี้วัวเนี่ยมันจะเค็มเนาะเวลาเอามาผสมคลุกเคล้ากับวัสดุปลูกปลูกผักอย่างเงี้ยค่ะทำให้ดินเป็นกรดถ้าดินเป็นกรดแล้วเนี่ยหนึ่งโรคที่ตามมาคือโรคเชื้อโรคละเชื้อรา
ครับ
โรครากเน่าโคนเน่าต้นเหลืองต้นแคระแกนต้นไม่โตอันนี้ก็คือจะเกิดความเสียหายในพืชเศรษฐกิจที่เขาปลูกอยู่อันนี้ก็คือเป็นปัญหาอันดับหนึ่ง
อือฮึ อืม อันนี้อันนี้ไม่ใช่เฉพาะสลัดนะครับพืชทุกชนิดเลยนะครับก็จะพบปัญหานี้เพราะว่าเชื้อราในดินเนี่ยเราไม่สามารถที่จะมองเห็นได้
อ่า ใช่ ค่ะ ใช่ใช่ใช่ค่ะ
นะครับอ่าแล้วยังไงต่อครับ พี เอช สาม
อ่า พี เอส สามทีเนี้ย ทางลูกค้าก็ได้มีการโทรให้เราเข้าไปติดตามในการแก้ปัญหา
ครับ
ก็คือขั้นตอนแรกเราก็ไปเช็คแล้วก็คือให้ลูกค้าแก้ปัญหาโดยการใช้ตัวสารปรับสภาพดิน พี เอช สิบสอง
ครับ
อ่าทำไมถึงเลือกใช้ตัวสารปรับสภาพดิน พี เอช สิบสอง เนื่องจากว่า ดินของลูกค้าที่มีการใส่พวกขี้วัวเนี่ยมีความเป็นกรดจัดก็คือ
ครับ
พี เอช ที่สาม
ครับ
ก็ได้แนะนำให้ลูกค้าเนี่ยใช้ตัว พี เอช สิบสอง นะคะอัตราส่วนก็คือ
ครับ
เจ็ดสิบ กิโลกรัมต่อพื้นที่หนึ่งไร่นะคะในการคลุกเคล้ากับตัววัสดุปลูก
ครับ ปรับปรุงดินไปก่อน
ใช่ ปรับปรุงดินไปก่อนทีเนี้ย ใช้มารอบแรกหนึ่งขอบเนี่ยวัด พี เอช ดินก็จากสามก็มาที่ ห้าจุดห้า หกจุดสอง อย่างเงี้ยค่ะ
อืมใช้เวลานานไหมครับ
ประมาณเดือนเดียวเห็นผลค่ะใช่ในการปรับสภาพดิน
หนึ่งหนึ่งเดือนนะครับสำหรับตัวพีเอชสิบเอ็ดพัด
ใช่ค่ะ
ตัว พีเอช สิบสอง โทษครับ พี เอช สิบสอง ในการปรับสภาพดินที่
ใช่ค่ะ
ที่จากกรดจากสามเนี่ยขึ้นมาเป็นห้ากว่าเลย
ใช่เป็นห้าห้ากว่าแล้วก็เป็นหก หกจุดสอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมผสมกับวัสดุปลูกที่เขาใช้เอ่อใน
ใช่ใช่
ในการปลูกก็คือพวกแกลบอะไรพวกนี้เหมือนเดิมถูกไหมครับ
พวกแกลบใช่ใช่
ขุยมะพร้าว
เหมือนเดิมใช่
แล้วหลังจากนั้นเนี่ย หลังจากตัว พี เอช สิบสอง เนี่ยเป็นตัวไหนครับ
ค่ะ อ่าหลังจากที่ปรับสภาพดินจากเป็นกรดขึ้นมา ห้าจุดแปด ถึง หกจุดสอง แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่าความเป็นด่างเนี่ยกลับขึ้นมาแล้วก็จะใช้เปลี่ยนมาเป็นตัวโดโลไมต์
ครับ
อ่าเหตุที่ได้แนะนำเป็นพวกโดโลไมต์ก็คือในส่วนของตัวโดโลไมต์เนี่ย
ครับ
จะมีพวกแคลเซียมแมกนีเซียมที่ช่วยในการเจริญเติบโตเพิ่มแร่ธาตุให้กับพวกผักด้วย ก็จะเป็นเสริมในส่วนของตัวโดโลไมต์เข้าแทนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เพิ่มแร่ธาตุให้ผักแล้วก็ในดินด้วยนะครับตรงนี้ถัดมาครับจะเป็นตัวไหนอีก
ใช่ถูกต้องค่ะ อ่าถัดมาหลังจากอันนี้จะเล่าคร่าวๆก่อนอันนี้การเตรียมดินก็จะใส่ส่วนผสมตามตรงนี้เนาะแล้วก็จะเพิ่มอีกตัวหนึ่งคือตัวผงถ้ำค้างคาวอ่าเป็นแบบผงค่ะ
ครับ ครับ เป็นเป็นชนิดผง
เพราะว่าผักสลัดเนี่ยอายุการเก็บเกี่ยวมันสั้น
อืม ครับ
ดังนั้นกินแบบเป็นผงจะละลายไวกว่า
เป็นผง
ใช่ผักก็จะดูดนำไปใช้ได้เร็วขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อืมมัน ครับ ตรงนั้นก็เรียกได้ว่าการเตรียมดินเนี่ยใช้
ค่ะ
พี เอชสิบ
ค่ะ
พี เอช สิบสอง
ใช
นะครั่บ
ค่ะ
ปรับสภาพดินที่เป็นกรดจัดจากสามเป็นห้านะครับ
ใช่
หลังจากนั้นหนึ่งเดือน
ค่ะ
ก็จะใช้ตัวโดโลไมต์นะครับ เพื่อที่จะเพิ่มแร่ธาตุอาหาร่
ค่ะ ใช ค่ะ
ให้กับพืชแล้วก็ดินนะครับ พวกธาตุแมกนีเซียมต่างๆนะครับ
ใช่ ค่ะ
แล้วก็ตัวปุ๋ยผงถ้ำค้างคาวนะครับ
อืม
เพื่อ หว่านนะครับ เพื่อให้พืชเนี่ยได้นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเนื่องจากว่าเป็นพืชระยะสั้นนะครับสามารถที่จะดึงไปใช้ธาตุอาหารไปใช้ได้ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ระยะสั้น ค่ะ
ถัดมาแล้วครับ คุณพิมพรครับ
อ่าอันนี้เดี๋ยวจะเล่าคร่าวๆในส่วนของการปลูก
ครับ ครับ
ตั้งแต่ขั้นแรกนะคะ
อันนี้ก็คือเตรียมดินไปแล้ว อันนี้เริ่มลงลงกล้าแล้ว
ใช่ อ่าลง อันนี้จะเล่าตั้งแต่เพาะเมล็ดก่อนอ่าผักสลัดเนี่ยค่ะ
โอเค
อายุการเก็บเกี่ยวจะอยู่ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า วัน ไม่ว่าจะเป็น green oak red oak พวกนี้นะคะ
ครับ
ในการเอ่อเพาะเนี่ยเขาจะใช้เอ่อถาดเพาะนะคะ ก็คือหนึ่งหลุมต่อหนึ่งต้น เป็นถาดเพาะแบบลอยน้ำเนาะ
ครับอันนี้จะฝากคุณผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
อ่า
ว่าสำหรับใครที่ยังไม่ได้ปลูกนะครับ
ค่ะ
แต่สนใจที่จะปลูกนะครับ
ค่ะ
ชมเทปนี้นะครับ ไปแล้วนะครับ ปฏิบัติตามรับรองว่าเกิดผลประโยชน์สูงสุดแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
หรือใครนะครับที่ปลูกแล้วนะครับ อยากได้เทคนิคดีๆนะครับ ที่คุณพิมพรจะเล่า เอ่อต่อไปนะครับก็ฟังกันดีๆนะครับผู้ชมทางบ้านเชิญครับ
ค่ะ อ่าหลังจากที่เราหยอดเมล็ดนะคะในในถาดเพาะเนาะก็ประมาณสิบวันนะคะก็จะเกิดพวกแตกพวกใบออกมาหลังจาก
ครับ ครับ
สิบถึงสิบห้า วันเราจะย้ายเมล็ดตรงนี้ลงปลูกทางดินที่เราเตรียมแปลงไว้เมื่อกี้นะคะแล้วก็หลังจากนั้นประมาณ
ครับ ครับ
สามสิบถึงสามสิบห้า วันก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เลยในระหว่างช่วงที่เรา
อืม
ลงปลูกทางดินอย่างเงี้ยค่ะเราจะมีการเสริมในส่วนของตัวเร่งการเจริญเติบโตให้ผักด้วย
ครับ ครับ
เป็นการให้อาหารทางใบนะคะก็จะใช้ในส่วนของตัวปุ๋ยม่วงร่วมกับตัวน้ำส้มควันไม้ด้วยอัตราส่วนก็คืออย่างละหนึ่งลิตรต่อน้ำสองร้อยลิตรนะคะฉีดพ่นให้ทั่วใบทั้งลำต้นบนแปลงเลยตัวนี้จะช่วยในส่วนของเสริมสร้างเร่งการเจริญเติบโตทางใบ
ครับ อืม ครับ
แล้วก็ตัวเด่นอีกหลักตัวหนึ่งก็คือตัวน้ำส้มควันไม้ค่ะ
ครับ
อ่า
นั่นแหละครับคุณผู้ชมทุกท่านครับ เราได้ฟังเทคนิคเบื้องต้นกันไปแล้วนะครับสำหรับการปลูกสลัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ พี เอช สิบสอง นะครับ โดโลไมต์นะครับ หรือว่าปุ๋ยผงถ้ำค้างคาวนะครับถ้ำค้างคาวของเรานะครับ ไม่ได้มีเฉพาะ เม็ดอย่างเดียวนะครับ มีชนิดผงด้วยนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้ เดี๋ยวผมจะให้เบอร์ไปอีกทีนึงนะครับ แล้วก็ปุ๋ยเขียว ปุ๋ยม่วง ตัวน้ำส้มควันไม้นะครับ ที่พืชสามารถที่จะนำไปใช้ได้ แล้วก็สามารถใช้ได้กับพืชทุกชนิดเลยนะครับ ก็อยากจะ ฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ทาง call center นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม ห้า เก้า หก แปด หนึ่ง นะครับ อีกเบอร์หนึ่งนะครับ ศูนย์ แปด ห้า หก หก ศูนย์ แปด ห้า หก ห้า นะครับ หรือลูกค้าท่านใดที่สนใจ สะดวกที่เว็บไซต์นะครับ ก็ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที พี ไอ ดอท คอม นะครับ Facebook TPI Poline หรือ ไลน์ แอท ที พี ไอ พี แอล ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ เอาละครับ เราก็ได้ฟังการปลูก ผักสลัดนะครับ ทางดินกันไปพอสมควรแล้วนะครับ เดี๋ยวคุณลูกค้าคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ยังไม่ทันในช่วงแรกนะครับ เดี๋ยวกลับมาพบกันอีกช่วงหลังนะครับ พักกันสักครู่ครับ กลับมาพบกันอีกหนึ่งช่วงนะครับ คุณผู้ชมทุกท่านกับรายการเปิดโลก TPI ในแบบฉบับ TPI ชีวอินทรีย์นะครับ กับผมวัฒนาอีกเช่นเคย วันนี้เราก็อยู่ที่ เบรกที่สองกันนะครับสำหรับการปลูกผักสลัดทางดินนะครับเมื่อสักครู่นี้เราก็ได้ฟังเทคนิคกันไปแล้วว่าปุ๋ยที่ใช้มีปุ๋ยชนิดไหนบ้างนะครับเริ่มตั้งแต่ทางดินตัว พี เอช สิบสอง นะครับโดโลไมต์นะครับแล้วก็ตัวปุ๋ยผงถ้ำค้างคาวนะครับอ่ะเรามาเริ่มลงปลูกกันต่อเลย
ค่ะ อ่า step ที่เราเตรียมดินเสร็จแล้วนะคะเพาะเมล็ดเสร็จแล้ว
ครับ
ตอนนี้เป็นวิธีย้ายเมล็ดนะคะ ลงปลูกบนแปลงจริงนะคะ
ครับ
ก็คือหลังจากที่เราย้ายเมล็ดลงปลูกไปได้ประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ให้ต้นเนี่ยรากมันซึมขยายลงดินให้ต้นตั้งตรงได้ดีนะคะก็จะใช้ในส่วนของตัวปุ๋ยเขียว
ครับผม ครับ
อ่าตัวปุ๋ยเขียวเนี่ยคือลักษณะเด่นของมันก็คือจะเป็นจุลินทรีย์ ตัวนี้จะช่วยทำให้ดินเนี่ยร่วนซุยเพิ่มธาตุอาหารทางดินนะคะทำให้ดินโปร่ง
ครับ
เวลาดินโปร่งอย่างเงี้ยค่ะผักสลัดเวลาเราอ่าเอาลงดินไปแล้วเนี่ยรากมันจะ
ครับ รากเขาจะชอนชัยได้ดี่หาอาหารได้ดี
ขยายใช ตัวนี้ทำให้ดินโปร่งใช่ แล้วก็ต้นจะเจริญเติบโตได้เร็วนะคะ
ครับ ครับ
ปุ๋ยเขียวอัตราส่วนก็คือหนึ่งลิตรผสมน้ำสองร้อยลิตรนะคะ ก็คือ
อืม
ผสมน้ำแล้วก็ฉีดราดลงทางดินได้เลยนะคะ
ครับผม
ตัวนี้จะช่วยทำให้ดินฟูลักษณะเด่นนะคะ
ครับผม
อ่าหลังจากนั้นเราก็จะมีการใช้ในส่วนของตัวฮอร์โมน ก็คือตัวปุ๋ยม่วงนะคะ ผสมน้ำส้มควันไม้อัตราส่วนหนึ่งลิตรต่อน้ำสองร้อยลิตรด้วยเช่นกัน
ครับผม
อ่าตัวนี้ก็คือจะใส่ผสมกันในถังเดียวกันเลยเป็น two in one นะคะประหยัดค่าแรงด้วยนะคะตัวนี้เวลาฉีดพ่นเราจะได้ทั้งในส่วนของตัวปุ๋ยม่วง
ครับ ครับ
คือเร่งการเจริญเติบโตด้วยทางใบ
ครับ
แล้วก็ตัวน้ำส้มควันไม้คือตัวเป็นพระเอกเลยก็คือ
ครับ
จะฉีดพ่นป้องกันพวกพวกแมลงนะคะหนอนพวกเพลี้ยอะไรพวกนี้ค่ะ
เพราะใบสลัดมันจะอ่อนเนาะ
ใช่ตัวนี้มันจะมีพวกอ่าใช่ตัวผักสลัดเนี่ยค่ะเอ่อโรคที่มากับผักสลัดหรือแมลงที่ชอบเนี่ยก็จะเป็นพวกเอ่อด้วงอ่าแมลงพวกมีปีกมันจะกัดกินอย่างเงี้ยืค่ะตัวนี้ก็จะสร้างความเสียหายให้กับผักตัวนี้เวลาทางลูกค้ามีการใช้ในตัวในส่วนของตัวน้ำส้มควันไม้ร่วมกับตัวปุ๋ยม่วงด้วยนะคะ
มันจะสามารถที่จะชอนชัยได้ง่ายด้วย ครับ ครับ อ ม ครับ
ปัญหาพวกมะลงแมลงเนี่ยลดลงเยอะเลยใช่ค่ะ
ก็จะเรียกได้ว่าลดปัญหาตรงนี้ไปไม่ต้องใช้ยาฆ่าแมลงเลย
ใช่ อ่าตัวนี้ไม่ได้มีการใช้ยาฆ่าแมลงค่ะ
การันตีได้ไหมครับว่าแปลงที่ใช้เนี่ยปลอดสารเคมีร้อยเปอร์เซ็นต์
ค่ะ ค่ะ ใช่แปลงนี้เราการันตีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเพราะว่าแปลงนี้เขาส่งผักขึ้นห้างวิลล่าในกรุงเทพ
อ
อ่าเพราะว่าในืการกระบวนการส่งผักขึ้นห้างวิลล่าในกรุงเทพในหลายๆสาขาพวกนี้ค่ะทางห้างทางเนี่ยเขาจะมีเจ้าหน้าที่มาตรวจดูด้วยว่าเราใช้ปุ๋ยอะไรมีอะไรขึ้นทะเบียนอะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะปุ๋ยมาจากที่ไหนแหล่งผลิตดีไหมหรืออะไรความน่าเชื่อถือใช
ม ครับ ครับผมเขาจะเช็คทุกอย่างเลยเนื่องจากว่า
่ใช่
ผู้บริโภคเนี่ยต้องได้รับเอ่อสินค้าที่ปลอดภัยจริงๆนะครับเพื่อเพื่อที่จะหาต้นตอได้ว่าเกิดปัญหาตรงนี้แล้วต้นตอมาจากตรงไหนอะไรเงี้ยใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ถูกต้องค่ะ
ย้อนกลับมาที่แปลงนะครับว่าความพึงพอใจของลูกค้าเนี่ยมีความพึงพอใจมากน้อยแค่ไหนสำหรับตัวเจ้าของเองแล้วก็ตัวเอ่อเอ่อ
อ่า
คนงานเองนะครับตรงนี้อยากอยากจะให้คุณพิมพรฝากตรงนี้สักนิดหนึ่ง
ค่ะ อ่าหลังจากที่เราได้มีการติดตามนะคะในหลายๆส่วนของตัวเกษตรกรเองอะค่ะ
ครับ
อันนี้ทางทางผู้จัดการฟาร์มที่เขามีการใช้ปุ๋ยในส่วนของตัว TPI ในการแก้ปัญหาเรื่องดินเป็นกรดมาแล้วปัญหาที่หนึ่งเนาะสำเร็จไปแล้วอันนี้ก็มีความพึงพอใจในระดับหนึ่งนะคะ
ครับ ครับ
ในส่วนนี้ก็จะมีการใช้ในส่วนของตัวปุ๋ยน้ำเพิ่มเติมนะคะทั้งตัวปุ๋ยเขียวปุ๋ยม่วงน้ำส้มควันไม้อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ
อันนี้ทางลูกค้าก็บอกว่าผักเนี่ยมีการเจริญเติบโตด
คีรับ
แล้วก็ข้อข้อลักษณะเด่นของตัวปุ๋ยอินทรีย์ที่ทางลูกค้าบอกกล่าวมานะคะหลังจากที่มีการเก็บเกี่ยวผักหรือการตัดเนาะ
ครับ
หลังจากที่มีการตัดผักเราจะก็ต้องผ่านห้องเอ่อคัดแยกล้างชำระอะไรอย่างเงี้ยค่ะแพ็คบรรจุ
ครับ ห้องทำความสะอาดครับ
อ่าใช่เพื่อจะส่งผักเข้ามาที่กรุงเทพเพื่อนำมาจำหน่าย
ครับ
ผักที่ขึ้นห้างวิลล่าเนี่ยค่ะทางลูกค้าบอกว่าเอ่อเขาได้ทดลองก็คือหลังจากที่วางขายบนห้างเนี่ยประมาณสิบวันเนี่ยผักยังไม่เน่าเลยอะค่ะ
ครับ ครับ อืมก็สามารถ
อ่า
shelf life ของเขาเนี่ยสามารถที่จะอยู่ได้นานนะครับ
อ่าอ่าใช่ใช่ค่ะ
ก็คืออยู่บน shelf ยังได้นานเลย
ใช่
เราซื้อมาแล้วเราสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นใช้ได้เป็นอาทิตย์เลยนะครับตรง
ใช่ ผักก็จะมีการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ทางลูกค้าประทับใจก็คือหนึ่งผักมีความสดความกรอบอายุ
ครับ
shelf life หรือการอายุการเก็บเกี่ยวของผักเนี่ยอยู่ได้นานขึ้นอ่า
อืมอันนี้ก็เป็นความพึงพอใจ
ใช่
ระดับ step ที่สองที่สามขอ่งลูกค้าเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น
ใช่ค่ะ ใช ใช่ใช่ค่ะ
step แรกก็คือแก้ปัญหาดินเป็นกรดของเขาเรี่ยกได้ว่าแทบจะเลิกปลูกแล้ว
ค่ะ ใช อ่า
ไม่มีเทคนิคไม่มีอะไรเลยก็ได้ตัวแทนจาก
<chuckles> ใช่ค่ะ
TPI นักวิชาการจาก TPI เข้าไปแนะนำนะครับให้ใช้ปุ๋ยตั้งแต่
ค่ะ
พี เอช สิบสอง
ใช่ค่ะโดโลไมต์ปุ๋ยผงถ้ำค้างคาว
โดโลไมต์ ปุ๋ยผงถ้ำค้างคาวนะครับปุ๋ยเขียวปุ๋ยม่วงน้ำส้มควันไม้นะครับก็คือ
ใช่ค่ะ
ใช้แค่นี้ใช้แค่นี้เลยพืชสามารถเจริญเติบโตจนถึงเก็บขายในระยะเวลา
ค่ะ ใช่
สามสิบห้าถึงสี่สิบห้าวัน
สี่สิบวันใช่
นะครับตรงนี้ลูกค้าก็
ค่ะ
พึงพอใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับอยากจะให้
ค่ะ
คุณพิมพรเนี่ยเล่าอีกหนึ่งเหตุการณ์ครับว่าก่อนที่ลูกค้าจะส่งท็อปหรือว่าส่งที่โทษนะครับวิลล่านะครับลูกค้าเนี่ย
วิลล่าค่ะ
คิดไหมครับว่าจะส่งได้ไหม จิตใจหนึ่งอ่ะถ้าเป็นผมเนี่ยผมบอก
อ่า ค่ะ
ปลูกแล้วจะจะจะเคจะอินทรีย์จริงหรือเปล่านะครับอันนี้ลูกค้ามีความกังวลไหมนะครับตรงนี้อยากจะให้เล่านิดนึง
อ่า ค่ะ อ่า ค่ะในขั้นแรกที่เราได้เข้าไปแนะนำลูกค้านะคะทางลูกค้าก็หนึ่งบริษัท TPI เป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงนะคะอ่าก็ทำผลิตปูนซีเมนต์แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เราก็ได้นำในส่วนของตัวหนังสือรับรองหรือใบรับรองปุ๋ยนะคะที่ทางลูกค้านำผลิตภัณฑ์ของ
ครับ
TPI ไปใช้ในฟาร์มอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ทุกตัวให้แก่ทางลูกค้าเนี่ยได้รับทราบทางลูกค้าก็เกิดความเชื่อมั่นว่าในการใช้ผลิตภัณฑ์ของปุ๋ยอินทรีย์ TPI กับผักของทางลูกค้าอย่างเงี้ยค่ะเวลาส่งขึ้นห้างตัวเนี้ยจะมีใบรับรองใบการันตีว่าใช้ปุ๋ยอินทรีย์
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยค่ะไม่มีสารพิษตกค้างอันนี้ก็ไม่เวลาทางลูกค้านำผักไปส่งเวลาตรวจ ผักอย่างเงี้ยค่ะก็จะไม่พบเรื่องสารพิษตกค้างอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งในเรื่องของการการันตีของทางลูกค้าว่ามั่นใจที่ใช้ในส่วนของผลิตภัณฑ์ TPI กับผักของเขามาโดยตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อีกหนึ่งเรื่องเลยนะครับอยากจะฝากคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับว่าสินค้าของ
ค่ะ ค่ะ
TPI เนี่ยนำส่งตรวจแล้วนะครับ
ค่ะ
กับแลบนะครับห้องแลบศูนย์แลบกลางที่
อ่า
แห่งหนึ่งนะครับปรากฏว่า
อืมค่ะ
สินค้าของ TPI ว่าจะเป็นพวกพริกมะเขือนะครับไม่มีสารเคมีตกค้างเลยนะครับอันนี้เราก็สามารถที่จะการันตีได้แล้วนะครับว่าสินค้า
ค่ะ อืม
TPI เนี่ยปลอดสารเคมี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณลูกค้าเชื่อมั่นได้เลยนะครับว่าสินค้า
ใช่ค่ะ
TPI ของเราเนี่ย การันตีแบรนด์ตีตาแบรนด์ได้เลยนะครับลูกค้าทั่วประเทศเนี่ยหรือว่าทั่วโลกเนี่ยสามารถที่จะใช้สินค้าของเราได้อย่างปลอดภัยนะครับเรามีใบการันตีต่างๆแม้กระทั่งส่งตรวจแลบนะครับก็ยังไม่เจอสารเคมีนะครับคุณลูกค้าที่จำหน่ายผักขึ้นวิลล่าก็
ใช่ค่ะ
ภูมิใจนะครับแล้วก็
ค่ะ
พอใจนะครับที่ที่สินค้าของเขาเนี่ยได้ขึ้น
พอใจ
shelf life ในระยะเวลาที่ที่เขาคิดว่า
ใช่
เต็มที่แหละ shelf life ในห้างวิลล่า
ค่ะ
อาจจะห้าวันเจ็ดวันแต่เนี่ยอยู่ได้ถึงสิบวัน
สิบวันใช่ค่ะ
เรียกว่ายังสดกรอบยังสดใหม่อยู่เลยนะครั่บ
ใช ค่ะ
แนวการต่อไปแผนต่อไปนะครับที่จะแนะนำลูกค้าในการปลูกสลัดเนี่ยครับมีมีแนวทางในในใจไหมว่าจะแนะนำตรงไหนต่อไปหรือว่าขยายพื้นที่ไหมครับ
อ่าอันนี้ทางส่วนของลูกค้าที่ได้บอกกล่าวมาล่าสุดนะคะก็คือจะขยายโรงผักไปอีกประมาณสิบกว่าโรงอ่าตอนนี้ก็คือตอนนี้ผักเนี่ย
อืม ไม่พอที่จะจำหน่ายอืม
ไม่พอที่จะจำหน่ายใช่เพราะว่าเกษตรกรเนี่ยทางฟาร์มเนี่ยมั่นใจเพราะว่าเวลาเขาทำผักออกมาเวลาจะส่งที่ตลาดถ้าเป็นตลาดโดยทั่วไปเนี่ยค่ะก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาทต่อกิโล
ครับผม
อันนี้ขึ้นห้างก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ เลย
ก็จะได้ได้เพิ่ม
อ่าได้เพิ่มมูลค่าใช
step ขึ้นมาอีกอืม่เป็นการเพิ่มมูลค่าสินค้านะครับหลัง่จากที่
ค่ะ ใช
คำว่าอินทรีย์เนี่ยครับใครก็อยากจับต้องใครก็อยากได้
ค่ะ ค่ะ
พออินทรีย์ประสบผลสำเร็จแล้วมูลค่าสินค้าก็จะเพิ่มขึ้นไปในตัวอัตโนมัติเลยนะครับก็
ใช่ ใช่
ยินดีกับคุณลูกค้าด้วยนะครับที่ประสบผลสำเร็จในการปลูกพืชหลังจากที่คิดว่าจะล้มเลิกกันไปแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่
ตรงนี้ก็นั่นแหละครับคุณผู้ชมก็อยากจะให้สุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะให้คุณพิมพรฝากอะไรสักเล็กน้อยนะครับกับทางผู้ชมที่ทางบ้านนะครับที่สนใจสินค้า TPI หรือว่ายังไม่ได้ปลูกแล้วกำลังจะปลูกที่ได้ฟังรายการของเราในวันนี้นะครับก็อยากจะให้คุณพิมพรฝากอะไรกับคุณผู้ชมสักเล็กน้อยครับเชิญครับ
ค่ะ ค่ะสำหรับตัวท่านเกษตรกรนะคะที่ มีอาชีพในการปลูกผักหรือเกษตรกรนะคะไม่ว่าจะปลูกพืชอะไรในประเทศไทยอย่างเงี้ยค่ะตอนนี้ก็คือ ปัญหาปัจจุบันตอนนี้ก็คือเกษตรกรหรือเรื่องปัญหาสุขภาพอย่างเงี้ยค่ะพวกมะเร็งอะไรสารพิษสะสมในร่างกายก็ค่อนข้างจะเยอะนะคะก็อยากจะชักชวนเกษตรกรนะคะหันมาสนใจในส่วนของการใช้ผลิตภัณฑ์ปุ๋ยอินทรีย์ TPI นะคะเป็นทางเลือกที่จะช่วยให้เกษตรกรเนี่ยค่ะลดต้นทุนแล้วก็ ปลอดภัยในส่วนของตัวสารพิษตกค้างนะคะอันนี้ก็อยากจะขอฝากในส่วนของตัวปุ๋ยอินทรีย์ด้วยนะคะที่นำไปใช้อะค่ะ
นั่นแหละครับก็ขอบคุณพิมพ์พิมพรเป็นอย่างสูงนะครับ
ค่ะ
วันนี้ที่ได้ให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับการปลูกผักสลัดทางดินนะครับ
ค่ะ
เนื่องจากว่าคุณผู้ชมทางบ้านเนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้ซื้อกระบะให้มาเป็นไฮโดร
อ่า ค่ะ
ปลูกทางดินอาจจะสะดวกกว่านะครับ
ปลูกทางดินง่ายกว่าใช่ค่ะ
แล้วก็เติบโตได้ดีด้วยนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณคุณพิมพรเป็นอย่างสูงนะครับ
ได้ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับ คุณผู้ชมครับเรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการเปิดโลก TPI ในแบบฉบับ TPI ชีวอินทรีย์กันแล้วนะครับ วันนี้เราก็ได้ความรู้ต่างๆมากมายนะครับ เกี่ยวกับการป้องกันแมลงนะครับ เกี่ยวกับการฟื้นฟูดินกรดเป็นกรดจัดนะครับ เกี่ยวกับการเทคนิคต่างๆ เกี่ยวกับการบำรุงต้น ต้นผักสลัดต้นพืชต่างๆนะครับ ทั้งสินค้าที่เป็นตัว พี เอช สิบสอง นะครับ ตัวโดโลไมต์นะครับ ปุ๋ยผงถ้ำค้างคาว ผมอยากจะย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับ TPI ไม่ได้มีปุ๋ยเม็ดถ้ำค้างคาวเพียงอย่างเดียวนะครับ ปุ๋ยผงเราก็มีเช่นเดียวกันนะครับ มีจัดจำหน่ายเช่นเดียวกัน เดี๋ยวผมจะให้เบอร์นะครับ แล้วก็ที่ติดต่อในการซื้อสินค้านะครับ ปุ๋ยผงถ้ำค้างคาวเนี่ยครับ ก็จะช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตของพืชระยะสั้นนะครับทำให้พืชสามารถดึงธาตุต่างๆ ไปใช้ได้เพื่อการเจริญเติบโตของเขานะครับ แล้วก็ ปุ๋ย เขียวนะครับ ปุ๋ยม่วง แล้วก็สุดท้ายก็เป็นตัวน้ำส้มควันไม้นะครับสำหรับที่ใช้ในการปลูกพืชระยะสั้นที่เราได้ฟังไปเมื่อเบรกสักครู่นี้นะครับ ลูกค้านะครับที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ทาง call center ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สาม ห้า เก้า หก แปด หนึ่ง นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเบอร์ ศูนย์ แปด ห้า หก หก ศูนย์ แปด ห้า หก ห้า นะครับ สินค้าของเราไม่ได้มีเฉพาะสิ่งที่ผมพูดมาเมื่อสักครู่นะครับ มีหลากหลายมากมายโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ หรือลูกค้าท่านใดที่สนใจ สั่งซื้อทางเว็บไซต์นะครับ ก็ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ที พี ไอ ดอท คอม นะครับ Facebook TPI Pauline หรือ ไลน์ แอท ที พี ไอ พี แอล นะครับ เรียกได้ว่าสินค้ามีหลากหลายมากมายนะครับ ทั้งพืชและสัตว์นะครับ จะทำให้ท่านเนี่ยใช้ชีวิตได้อย่างปลอดภัยมากขึ้น ถ้าใช้สินค้า TPI สำหรับผมวัฒนาสิทธิคำก็ขอจบรายการไปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ